กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ครับเราจะพาตัวละครยาโกลิบาสของเรานะฮะขึ้น passive สองเก้านะครับผมซึ่งตอนนี้เราขาดเพียงแค่สองลูกแก้วกับอีกประมาณสามหินนะฮะของหินปีศาจนั่นเองสิบใบแรกดูซิว่าเราเตรียมมาหนึ่งร้อยแปดสิบใบจะพอหรือเปล่าโอ้โหเปิดมาครับฟูปุกิครับได้ เอส อาร์ มาหนึ่งตัวแล้ว ป่าลุ้นอันที่สองโอ้โหคอมบู infinity ต่อเนื่องเฮ้ยโอ้โห ได้โคลิบาสเลยครับท่านผู้ชมได้มาหนึ่งลูกแก้วแล้วครับเหลือเพียงแค่อีกหนึ่งเท่านั้นโอ้โหโคตรดีโคตรแจ่มโคตรแรงโอ้โหมารวยเฮ้ยต่อเนื่องครับได้ไปเป็น เอส เอส อาร์ ครับผมแต่ว่าไม่ใช่หินแต่อย่างใดแต่น่าเสียดายฮะโอ้โห บอลพลังงานครับตัวละครอย่างวัตซีนแมนนั่นเองน่าเสียดายนะที่ไม่ได้เป็นหินปีศาจนะครับผมหินพัฒนาปีศาจต่อเนื่องเลยไหมทองอีกไหมโอ้โหเป็นม่วงครับฟูเคเก่าต่อเนื่องกันไปครับผมสำหรับใบที่สี่สิบใส่ตามาชาร์จพลังแล้วจังหวะนี้สุ่มเลยหมัดฮุกยัดไปหนึ่งทีเต็มเต็มและทองมาไหมโอ้โหม่วงครับท่านผู้ชม ข้ามอย่างรวดเร็วครับได้บิสคิงมาแล้วอารัวๆครับผมอีกสิบใบครับใบที่หกสิบแล้วครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ใบที่ห้าสิบนะครับผมน่าจะพูดผิดแต่ไม่เป็นไรครับได้มาอีกหนึ่งตัวครับเป็นตัวละครอย่างคิงคองนะฮะหรือว่ากอริลลาไซบองนั่นเองใบที่เจ็ดสิบต่อเนื่องยาวๆไปครับออกมาเป็น เอส อาร์ Golden Ball และใบที่แปดสิบลงมาฟูแค่เก้าตามต่อด้วยตัวละครไหนอีกไหมไม่มีให้เงียบเฉียบและใบที่เก้าสิบในครั้งนี้โอ้ยทองมาโอ้โหได้หินปีศาจมาหนึ่งอันแล้วครับท่านผู้ชมขาดอีกแค่สองอันเท่านั้นนะครับกับเก้าสิบใบของเรา ลุยครับขอลูกแก้วลูกแก้วจงมาอือหือได้เจนอนครับท่านผู้ชม ไม่ได้อะไรเลยยากมากนะฮะอือหือหน้ากากหวาน ตามต่อเนื่องเลยไหมใบที่หนึ่งร้อยยี่สิบเปิดมาโอ้โหเป็น เอส เอส อาร์ ได้กอริบาหรือเปล่าโอ้โหลมหายใจกด <laughs> ตอนนี้นะฮะฉันมีพลังนะฮะคลื่นกดแล้วไม่เอาหรอกลมหายใจกดนะฮะ ไปครับอีกหนึ่งครั้งครับกดไปสิบใบ เจนอตเปิดมาฮะและเริ่มต้นไม่ค่อยดีนัก ใบที่หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วโกลเด้นบอลตามต่อเนื่องหรือเปล่าไม่มีเงียบเชียบสีทองมาหน่อยสีทองสีม่วงมาหนึ่งตัวพวกใต้ดินครับแล้วสีทองไม่มา <laughs> เห็นแล้วอยากจะร้องไห้เปิดโอ้โหเรียบร้อยครับท่านผู้ชมได้หินมาเรียบร้อยแล้วโอ้โหอย่างนี้ถือว่าเจ๋งจัดๆนะครับดูซิเราขาดอันไหนบ้างเปิดไปอ่ะหนึ่งอันอ๋อเรายังขาดหินอีกแค่สองอันเท่านั้นนะครับไม่ใช่สามอันผมดูผิดนะอันนี้เดี๋ยวเราจะหาเพิ่มอีกหนึ่งอันนะครับเพื่อที่จะเอาขึ้นนะครับเป็น passive สองหรือว่ากอริบาส passive สองนั่นเองนะครับผมบอกได้เลยว่าโหดสุดๆนะครับไม่ใช่เพิ่มเลือดให้แค่เฉพาะตัวเองนะครับที่เป็นเม็ด gem ม่วงนะครับแต่ว่าจะเพิ่มให้กับเพื่อนที่อยู่ในแถวเดียวกันด้วยนั่นเองครับผมเออ ก็คือฮิวทั้งเราทั้งเพื่อนเลยก็ว่าได้ครับเรียบร้อยครับหนึ่งร้อยแปดสิบใบขาดหินแค่ครั้งเดียวนะครับเดี๋ยวผมขอเอาอีกสักสี่สิบใบนะฮะจะได้ครบสี่ร้อยใบถ้วนรวม part หนึ่ง part สองนะฮะหรือว่า passive หนึ่ง passive สอง สี่ร้อยใบเน้นๆ นี่นะฮะก็ใบที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะสามร้อยแปดสิบแล้วออกไหมไม่ออกครับเป็น เอส เอส อาร์ โอ้ อาจจะมีถึงห้าร้อยได้เลยนะครับเนี่ยถ้าเกิดห้าร้อยนี่ผมคงไม่ไหวนะ <laughs> มันแบบเปลืองทรัพยากรเกินไปนะครับผมมาใบที่สามร้อยเก้าสิบสติงเกอร์และใบสุดท้ายฮะสิบใบสุดท้ายออกเธอขอร้องขอร้องโอ้โหม่วงมาเอ้ยโอ้โหได้ที่สุดก็ได้ครับผมได้หินปีศาจมาเรียบร้อยแล้วและเราก็เอาไปอัพความเร็วเลยฮะให้ออกความเร็ว skill ขึ้นมาอีกนิดนึงนะเพิ่มมาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ และปลดล็อกเรียบร้อยครับ passive ขึ้นมาเป็น passive สองนะครับดูดซับแล้วก็ฮิวเลือดให้กับตัวเองนะครับแล้วก็แถวในทีมอีกหนึ่งตัว ไปครับไหนขออนุญาตดูนะครับแล้วก็อัพไปเลยดีกว่านะฮะสำหรับห้าดาวม่วงเฮ้ยไม่ใช่ห้าดาวม่วงดิห้าดาวเหลืองนะครับห้าดาวม่วงมาจากไหนโอ้โหห้าดาวม่วงนะครับภายในสองวันแรกนี่มันก็เกินไปโอเคไหนดูซิดูซิเอาไปแลกสักหน่อยกระเป๋าเข้าไปครับเศษสากลอยู่ไหนอยู่ไหนเจอไหมเจอไหมเศษสากลมันอยู่ตรงไหนวะโอ้โหทำไมหายากจังเลยครับท่านผู้ชมไปฮะกดใช้เลยดีกว่าน่าจะหายง่ายขึ้นอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง <laughs> ผมตาถั่วนะมองไม่เห็นเดี๋ยวอัพสักประมาณแปดสิบกันแล้วกันนะครับใช้แปดสิบแล้วก็ไปในส่วนของฝั่งปีศาจเรียบร้อยครับเราจะเอาให้ห้าดาวตั้งแต่วันที่สองเลยนะครับผม ไปฮะแปดสิบ เก้าสิบใบป้าบเรียบร้อยเปิดใช้หนึ่งเปิดใช้สองเปิดใช้สามเปิดใช้สี่ฮะเกินมาสองใบแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเอาไปในส่วนของดาวม่วงนะหรือว่าเศษม่วงนั่นเองไปฮะเราต้องลงอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อที่จะสามารถปลดนะในส่วนของหกดาวได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะฮะแต่ก่อนหน้านั้นอัพก่อนนะครับบวกแบบ เน้นๆแน่นๆดูซิว่าจะถึงเลเวลเท่าไหร่นะครับสำหรับอาวุธเฉพาะหรือว่าไอเทมเฉพาะนั่นเองเปิดไปครับเปิดไปร้อยสี่ ร้อยห้าและก็ต่อด้วยร้อยหก ร้อยเจ็ด ร้อยแปด ร้อยเก้า ร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม และก็โอ้โหได้สุดสิบสามครับท่านผู้ชมอันเล็กแค่นี้ฮะไม่น่าจะอัพถึงนะสำหรับการ์ดสีเขียว อี เอ็กซ์ พี ขึ้นมาอีก สองแสนห้าหมื่น ครับค่าพลังโอ้โหโกลิบาตัวนี้นอกจากนี้ครับเดี๋ยวเราไปอัพดาวอีกสักนิดหนึ่งเปิดไปดึงแปดหมื่นเจ็ดพัน เปิดไปสอง สี่หมื่นหนึ่งพัน ตามต่อเนื่องครับสำหรับตราเฉพาะเปิดหนึ่งเปิดสองเปิดสามโอ้โห สองหมื่นเก้าพัน และตามต่อด้วยการบวกครับเน้นๆเข้าไปอย่างนี้ตราเฉพาะ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นมาเจ็ดสิบเอ็ด ได้น้อยนะครับผมไม่ได้เตรียมไว้เยอะนะครับได้สูงสุดน่าจะประมาณเจ็ดสิบห้าเท่านี้ก็ถือว่าดีแค่ไหนแล้วนะฮะอาวุธต่างๆก็ประมาณนี้ครับสองดาวสามดาวนู่นนี่นั่นนะเดี๋ยวมาเจอกันครั้งหน้านะครับผมคิดว่าค่าพลังจะสูงเยอะกว่านี้อีกตอนนี้ค่าพลังห้าล้านเจ็ดแสนแล้วก็เราจะไปลุยนะครับในส่วนของฝั่งปีศาจกันนั่นเองครับดูสิว่าเราจะสามารถชนะและก็เมามันขนาดไหนเมื่อคลื่นกดกัดกร่อนนะฮะของโกลิบาสมาลงในฝั่งปีศาจในครั้งแรกครับผมค่าพลังตอนนี้นะอยู่ที่สี่สิบเจ็ดล้านนะครับถ้าเกิดเอาโกลิบาสเข้าผมคิดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่เป็นสี่สิบเก้าล้านครับท่านผู้ชมเพิ่มมาอีกสองล้านนะฮะเอาแทนที่ตัวละครอย่างโซนิกกันเลยและเอาไว้หน้าครับราชาทะเลลึกลุยกันครับสำหรับรอบนี้ เป็นอย่างไรไปรับชมกันเจอคุณ อีโว นะฮะฝั่งเรา eieiko นะครับเอ้ยไม่ใช่ฮะเด็กเตอร์ ซี เค ครับผม มาเปิดมาครับสำหรับคุณอีโวครับแรงโน้มถ่วงพิโรดเปิดมาก่อนหรือเปล่าไม่ฮะโซนิกเร่งความเร็วแล้วฝังสิงเอายัดเข้ามาห้าล้านแปดแสน damage ตามต่อเนื่องฮะเชิงเทียนโจมตีมาหนึ่งครั้งสามล้านสี่โซนิกครับไล่จู่โจมจากกลยุทธ์เข้ามาสองล้านหกแสน ฝัง มาฮะฝังมาฮะฝังมิดเลยครับสำหรับคลื่นกระแทกมาและกระหน่ำแดงมาอีกหนึ่งครั้งเชิงเทียนโจมตีสวนกลับคืนมาฝั่งเราสวนกลับคืนไปครับแรงโน้มถ่วงพิโรธเปิดไปห้าล้านหนึ่งแสนตามด้วยคลื่นกัดกร่อนจังหวะนี้เข้าไปสิบล้าน damage ถือว่าเบาจะจัดราชาทะเลต่อยตามต่อเนื่องครับยี่สิบแปดล้าน damage โอ้โหทะลวงไส้ตัวละครอย่างเกลิวกันชุบนะครับเกือบมองเท่งเลยทีเดียวจิ้มมาสองทีฮะจากตัวละครอย่างเกเกียโลเกียโลครับแล้วมาฮะจังหวะนี้คำสั่งทำลายล้างสวนกับคืนมาสิบเอ็ดล้าน damage ติดใบไปเพียงแค่ตัวเดียวสำหรับตัวละครอย่างด้วงฝั่งเราอาชูล่าครับโรได้แค่ต่อยอย่างเดียวครับไม่สามารถใช้ ulti ได้อัดเข้าไปห้าล้านสวนกลับคืนมาหนึ่งครั้งครับจากเชิงเทียนสองครั้งจากเชิงเทียนตามต่อเนื่องแล้วฝั่งเราครับเมลชากาศขวานยักษ์สังหารยัดเข้าไปหนึ่งทีสิบแปดล้าน damage โอ้โหแล้วปลด ทะลุทะลวงไปหมดนะครับสำหรับโรมายทอพิเลอาชูล่าระบำกัมมานาสวนกลับคืนมาหกล้านสี่แสน damage เท่านั้นต่อเนื่องกันยาวๆครับเชิงเทียนยัดเข้ามาหนึ่งทีเชิงเทียนระเบิดสวนกลับคืนไประเบิดสวนกลับคืนมาหนึ่งครั้งเป็นการสะท้อน damage หนักๆแน่นๆโกลิบายครับคืนกดกัดก่อนเข้าไปห้าล้านสี่แสน damage ถือว่าเบาจัดแล้วยังซ้ำตามต่อปื๊บ ติดโล่เน้นๆครับ damage ได้ไม่เข้าราชาทะเลทะลุทะลวงโจมตีครับสุดบ้าข้างเข้าไปสิบสามล้าน damage ต่อเนื่องกันสวนกลับคืนมาฮะจากตัวอะไรวะโอ้โหจากลูนนะครับและยุงแดงจิ้มเข้ามาอีกหนึ่งครั้งมีการสะท้อน damage ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมไปถึงนะฮะลด damage ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของโลกโกลิบาสนั่นเอง คราวนี้เหลือเพียงแค่สามตัวเท่านั้นโจมตีธรรมดาและโล่แหกไปเรียบร้อยครับสำหรับเกียโรเกียโรสามตัวสุดท้ายฝั่งคุณอีโวไม่น่าจะลอยแรงโน้มถ่วงวิโรจน์เปิดไปหกล้านสี่แสน damage หายไปหนึ่งตัวลงจากแท่นลงจากบัลลังก์นะครับสำหรับเกียโรเกียโรและยุงแดงตายตามต่อไปและทะลวงไส้เข้าไปสองล้านเก้าแสนจังหวะนี้ด้วงสะท้อน damage หกมาสามหกสิบเจ็ดล้านและเรียบร้อยให้ฝ่ายตายไป ฝั่งเรานะฮะก็ชนะไปนั่นเองครับผมนี่แหละฮะก็คือความโหดของโกลิบานะครับกัดกร่อนหนักๆแน่นๆหน่วงๆนะครับผม และเรียบร้อย ไปเปิดเลยฮะสำหรับอัพขึ้นหกดาวโอ้โหเพชรนู่นนี่นั่นได้มาเติมครับเดี๋ยวครั้งหน้านะฮะจะไปลุยที่มันโหดและเถื่อนกว่านี้ดูสิว่าเราจะสามารถชนะได้หรือเปล่าวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ